อ่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่หลองสิพาผัดปูใส่ผงกะหรี่ ทอดน้ำมันใส่กระเทียมเรียบร้อยหอมหอมเอาปูมาลง บ่ต้องยากบ่ต้องซีเรียสคือเก่า ผมสบายสบายสไตล์เฮ็ดแนวกินอยู่แล้วนะ เฮ็ดกินเจ้าของนี่ล่ะ ผัดปูต้องใช้เวลาแค่น้อยน้อยหนึ่งล่ะครับ มา ผัดไปหอมๆซะก่อนฝาหม้อปิดไว้ทีนี้ ฟับ เรียบร้อย มามาแต่งเครื่องเราบาด เครื่องเราก็ เอ่อ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็พริก ทั้งส่ายแล้วก็ต้นหอมผักชีเรานี่ล่ะ แล้วก็หัวหอม ที่ขาดบ่ได้ก็คือนมคาร์เนชั่นนี่ตัวหลักเลย พอดีเหลือหน่อยหนึ่งพอดีเสร็จ พอดีบ่ได้ชงกาแฟกินดอกมื้ออื่นซั้นนะ เบิดล่ะ ซื้อใหม่ กับ อ่า ขาดบ่ได้อีกคือนี่แหล้ว ผงกะหรี่นี่ล่ะ มักหลายกะหรี่นี่ มันแซ่บมันหอมแท้กะหรี่นี่ เฮ็ดดี จัดไปลงไปคนให้เข้ากันให้เรียบร้อย นะ เฮ็ดม่วนม่วนไปนี่ล่ะ จั่งใดมันก็ต้องออกมาแซ่บแหละเฮ็ดให้เจ้าของกินนี่ ไข่สามหน่วยตีไปเรียบร้อย อ่า เพราะว่าไข่ใส่ให้มัน อ่า กลมกล่อมให้มันนุ่มเดะไข่ น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลเรียบร้อย คนจักหน่อยหนึ่งน้ำตาลละลาย เตรียมเครื่องไว้ใจเย็นเย็น เดี๋ยวท่าปูสุกซะก่อน ซอสขาวมาใส่ ใส่ออกรสชาติมันสิหอมกลมกล่อมตั่ว ซอสตัวน้ำปลาใส่แค่นิดนิดหน่อยหน่อยซะก่อนเด้อ เพราะว่า เอ่อ พวกปูนี่สิหวานอยู่แล้ว ใส่เค็มนี่เอาบ่อยู่เดะ ขาดบ่ได้คือเนี่ยพริกเผาทำให้หอม เราคนลงไปเลย เตรียมพร้อมเลย ชิมเบิ่งก่อนก็ได้ครับ เอ่อ ก่อนสิอันนั้น ก่อนสิ เอ่อ เอาไปคลุกเคล้ากับกะปู รสดีนี่คือใส่ไปแล้ว อ่า เอาน้ำมันหอยลงมา โอ้ จั่งใดก็แซ่บอะ เบิ่งสีเบิ่งสันมันน่ะมันก็โพดแล้วล่ะ หอมแท้ แซ่บคัก มันแซ่บแต่กะปูสดพู้น เอาไข่ลงไป จักใส่อิหยังต่ออิหยังมาลุงตุงนังอยู่บาดนี้ เขาสิเฮ็ดนำบุ สอนเขาก็ดี บ่เป็นหยัง เจ้าของทำความเข้าใจเจ้าของซะก่อนนี่ล่ะ มาเปิดเบิ่งบาดนี้ ว้าย สุกแล้ว อุ้ย หอม ใส่ลงไปเครื่องเราหั้นนี่ เครื่องกะหรี่ปั๊บเรานี่ ผงกะหรี่ผัด ผัดปูใส่ผงกะหรี่เพิ่นว่า อ่า คนให้มันทั่วกันตั่วใส่แล้วก็ดีมันสิยากซั้นบ่ นี่เกือบแล้วเดะบาดนี้ เอ้า เอาผักมาใส่หั้น อันนี้ เอาพริก เอาผักหอม ต้นหอม ลงมาใส่ ใส่ มาใส่ให้เบิดนี่ล่ะบ่ต้องหยังมากมายดอกนี่เบิ่งเอาว่าใส่หยังแหน่ อธิบายบ่ถูกจั่งเทื่อมันหลายอย่าง แต่ขาดบ่ได้ก็คือขึ้นฉ่ายหั้นล่ะ คือใบตองโอเราเนาะ อ้าวคนทีนี้ เนี่ยถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส่ำนี้ แซ่บแล้วหอมไปไกลแล้วส่ำนี้ สุดยอดแห่งความแซ่บนี่คือผัดปูใส่ผงกะหรี่นี่ล่ะผมว่า เพราะมันเข้ากับข้าวจ้าว เข้ากับข้าวเหนียวแรง คือสิกินกับแกล้มก็สุดยอดคือกัน แต่ว่าตั้งแต่แทะแหน่น่ะมันได้อรรถรสจักหน่อยหนึ่งนะ ดูดนิ้วจูดๆแหล้ว <laughs> คนบ้านเราเฮ็ดให้เจ้าของกินล่ะแซ่บแซ่บนี่ อ้าวเฮ็ดโชว์หมู่สุดยอดมาตักเสิร์ฟได้แล้วนี่ จัดไปยั่วๆจ้า ว้าว <laughs> โอ้ยมันมีความสุขในการเฮ็ดกินคักเนาะข้อยก็ดี โพดหลาย มันสิมีอิหยังไปมากกว่านี้ล่ะใช้ชีวิตให้มันคุ้มนี่ล่ะ สุดยอดในการกินอิ่มนอนหลับนี่แหละครับไปเตรียมตัวเสิร์ฟจัดไป